สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับแป๊บซีอีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้เฮาสิพา มาย่างไก่ นี่ครับนี่ครับพี่น้อง ไก่บ้านครับ นี่ครับ มาย่างไก่ สูตร หมักสมุนไพรครับ นี่นี่ก็สิเป็น ข่าตะไคร้เอ้ยบ่มีข่ากระเทียมใบมะกรูดตะไคร้ครับ เดี๋ยวครับเฮาสิตำกันครับเอาตามเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ไผสิว่าหยังเอาครับบัดนี้มือนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยไป ไก่ย่างสมุนไพร เครื่องปรุงก็บ่ต้องคิดหยังหลายครับ ใส่ไปตามความรู้สึกไปเลยครับ เดี๋ยวเฮาจังสุกเล็กอันนี้รสดีพี่น้อง ตามความรู้สึกไปเลย ซีอิ๊วขาว ไป มีหยังก็ใส่อันนั้นแหละครับใส่ฮอตแม็กกี้ได้เลยพี่น้อง ไผสิว่าหยังตำมันเข้าไป ซอสฝาเขียว อืมเน้นๆตัวนี้นะ หลังจากนั้นบ่มีหยังมือกะล่างเราละ นวดยองให้เข้ากัน ตอนนวดตอนลูบระวังหน่อยนึงพี่น้อง กระดูกมันสิบาดมือเด้อ คอยเฮ็ด ช่วงนี้แป๊บซีสารทั้งทินบ่ได้ใครได้ลงคลิปครับ ยากน้ำโควิดเหรอพี่น้องบ่แม่นยากดอก บ่มีกิน บ่ใครมีงานครับ ลองเบิ่งดู ชัดๆกันไปเลยครับ อื้อเบิ่งข้างๆพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิลูบให้เข้ากันคักๆแล้วเฮาก็สิมักไว้เดี๋ยวเฮาไปย่างติดตามไปเบิ่งน้ำกันครับ กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น
กดเปล่ากด
ย่างไก่ สูตรสมุนไพร ไผสิว่าหยังพี่น้องเอา ติดตามไปเบิ่งน้ำกันครับ โอเค พี่น้องเบิ่งเด้อนี่มาเบิ่งใกล้ๆขอมาเบิ่งใกล้ๆครับอื้อ คักๆครับเอาสำนี้ละตามรุ่นไปเบิ่งน้ำกันบัดย่างครับมักไว้ก่อนโอเคครับ
ทีเดียว
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ผมชอบสิบเอ็ดอ่ะพี่
จะต้องเติมถ่านแล้ว
นี่ครับลักษณะเตาอบเฮาก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเป็นไปตาม step step พี่น้องว่ามันสิเป็นตากินบ่เป็นตากินเอาลองเบิ่งนำกันกับ ไก่อบสมุนไพรสูตร สไตล์แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ นี่ครับ อุปกรณ์เราเอาตามรุ่นน้ำกันครับ ไปไปปิดไปก่อนปิดไปก่อน
ไม่คนคนอื่นเขาไม่รู้อ่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ใครเลือก
นี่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 
เขาบอกว่าพวกเรายิ้มอะไรไหม
ใกล้แล้วเด้อครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วแล้วปิดไปก่อน
พี่ตายพี่ตาย
นี่ มาแล้วมาแล้วเอาเว้ย เบิ้งสีสันเบิ้งสีสัน
โอ้โหผมผิด
เอ้ย
ได้ยินหมดเลย
คักกว่านี้คักกว่านี้เอาเอาเอาตามรุ่นไปเบิ้งน้ำกันครับ ครับ ไก่ย่าง สไตล์แป๊บซี่อีสานดังถิ่นย่างสมุนไพรครับ เอาไผสิว่าหยังเอาปิดเลยครับปิดเลย
เปล่าในตับ
นี่ครับ พี่น้องเลย เอ้ย เป็นไงครับ ได้เลยพี่น้อง
ไก่เหรอ
เอา
ไก่เหรอ
ครับผมไก่ครับสำหรับมื้อนี้แป๊บซีอีสานต่างถิ่นกะ ขอลาไปก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดมากระดิ่งด้วยนะพี่น้องเด้อ ขอลาไปกับภาพ ไก่ย่างเป็นตาแซ่บตาแซ่บนี่ละครับสไตล์แป๊บซีอีสานต่างถิ่น
ฆ่าไก่เองหรือเปล่าประเด็นนะ
ไผสิว่าหยังครับผม
ตัดแน่นอนนะไอ้ตรงฆ่าหรือเปล่า